ไมกี้ปณิธาน พระเอกใหม่แกะกล่อง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับไมกี้ปณิธานกันค่ะ หนุ่มลูกครึ่งหน้าหวานไทยเยอรมัน นักแสดงหน้าใหม่ของสังกัดช่อง 3 ที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกใหม่แกะกล่องในปี 2567 ไมกี้เนี่ยแจ้งเกิดจากละครชุดดวงใจเทวพรหมจากเรื่องขวัญฤทัย ซึ่งเรียกได้ว่าผู้ชมเนี่ยเห็นเขาผ่านจอปุ๊บก็โดนตกปั๊บ หนุ่มน้อยอารมณ์ดีคนนี้นะคะ มีชื่อจริงว่าไมกี้ไมค์ปณิธานบุญแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2546 ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนักแสดงภายใต้สังกัดของช่อง 3 ส่วนดีกรีทางด้านการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ หนุ่มน้อยเมืองรถม้าจังหวัดลำปาง ลูกครึ่งไทยเยอรมัน บุคลิกสดใสอารมณ์ดียิ้มง่าย ชื่นชอบศิลปะและการร้องเพลงเล่นกีตาร์ค่ะ และถูกทาบทามจากนักปั้นมือทองอย่างปิ๊กชาญฉลาด ชักชวนให้เข้าวงการและมาแคสติ้งในละครชุดดวงใจเทวพรหมซึ่งบอกเลยว่าคุณปิ๊กชาญฉลาดเนี่ยดูไม่ผิดจริงๆค่ะ ไมกี้นะคะถือว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามองของช่อง 3 มากๆ พอได้รับบทนำตั้งแต่เรื่องแรก นอกจากนี้นะคะ วงในก็ยังแอบกระซิบมาว่า น้องเนี่ยจะมีผลงานอย่างต่อเนื่อง ให้พวกเราเนี่ยรอรับชมกันได้เลย และนอกจากงานแสดงนะคะ แอดมินคิดว่าน้องเนี่ยจะต้องมีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาตามมาอีกแน่นอน เป็นอีกหนึ่งเด็กใหม่ในวงการบันเทิงที่น่าจับตามองในณขณะนี้มากๆ กับไมกี้ปณิธาน หนุ่มลูกครึ่งหน้าหวานไทยเยอรมันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset